จัดการครับผมสองคนได้ครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คือเพื่อแบบเฮาเปียกกับเปียก
เดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มแล้วครับผมบทลงโทษครับผมบทลงโทษครับ
บทลงโทษครับ ของสนามหนึ่งมาได้นะครับ
หยอกหยอกหยอกตึงแล้ว
แล้ว
พักกี่ชั่วโมงไอ้ยิงพักกี่ชั่วโมง
เดี๋ยวก็เริ่มบ่ายโมงอะครับผม ตอนนี้ก็นะครับผม เล็กใหญ่นับหนึ่ง สนุกครับผมเล็กใหญ่นับหนึ่งหมดครับผม
หลุดข้างบนหลุดข้างบนหลุดข้างบนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวที่สี่ครับที่ส่ง คนมือใจครับผม โอ้ตายแล้วเกือบไมโคร
เก่งตกปลาชะโดใหญ่มากครับ
สวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกท่านนะครับ พอดีวันนี้ผมมีกิจกรรมพิเศษนะฮะ มันจะเป็นการแข่งขันตกปลาเล็กๆน้อยๆในกลุ่มนะฮะ ก็ มีผู้ใหญ่ใจดีเขาเชิญมานะครับ ก็ลองมาดูกับเขานะครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็อยู่ที่บ่อตกปลาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมก็รอพี่เขา ดำเนินการอยู่นะครับ ตอนนี้รอเขาอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ กติกามันคืออะไร เดี๋ยวเราไปชมกันว่ามันจะมีอะไรพิเศษไหมป่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูนะครับว่ากติกาจะเป็นลักษณะไหนฮะ
ก็ตั้ง
ตอนนี้พี่เขากำลัง
ไออาร์มนี่
เตรียมอุปกรณ์นะครับ
อาร์มก็ อาร์มถ่ายตรงนู้นก็ได้ เอาทานก็ได้ทานว่าอาร์มก็ได้ถ่ายก่อนจากตรงหลายๆมุมอะถ่ายตรงข้าง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้พี่มีกิจกรรมอะไรนะครับ
ผมจัดกิจกรรม คอนเทนต์ใหม่ๆนะครับผมคือจัดให้ คนในกลุ่มผมนะครับที่ผมรู้จักนะครับผม มาร่วมสนุกกันแข่งขันครับว่าใครจะได้แจ้น้ำแข็งนะครับผม
อ้าว แล้วพี่ชื่ออะไรอย่างครับผม
โอ้ยไอเยินครับผมไอยิ่งนะครับผม
หล่อที่สุดในตะการแล้วครับผม
แล้ว
ครับผมแน่นอน
ในเจียงใหม่ในเจียงใหม่เลยก็ได้พี่
ที่จะไอให้อย่างฮะตรงหัวมันกัน
<laughs> ครับวันนี้นะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราก็มาพอกันนะครับว่าทีมหลายๆคนเนาะกำลังเตรียมตัวกันนะฮะ
ครับผม
เซตของอยู่ครับผมครับ นี่ก็สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับแม็กเมนนะครับ ดูหน้าครับผมจากเมื่อก่อนครับดำขี้มีครับเดี๋ยวนี้นะครับอย่างที่เห็นครับ
เหลือเก่าก่อนครับผม
โอ้กระจุยมาได้แต่ครับผมแม็กเมนใช้ดีจริงๆครับผมผมคุณงอกผมคุณขาวคุณใจตัวนี้เลยดำคุมมุมเลยครับ ใจดีมากแม็กเมน <laughs> อูเล่นนะครับผม ครีมนะเป็นครีมตาหน้าครับใช้ดีครับผม สู้แดดสู้ฝนสู้กูอย่างครับบ่สู้อย่างเดียวครับบ่สู้เมียครับกับกระเป๋าในสตางค์ครับกระเป๋าสตางค์นี่สู้ผมก็ได้ครับผม <laughs> ดีครับผมใช้ดีมากผมเดี๋ยวผมจะส่งคลิปที่ผมทดลองมาคือน้องแม็กเปิ้ลพอนะครับผมเจ้าของนะครับเจ้าของแม็กเมนนะครับผมโอเคครับ ไอ้เปิ้ลก็บอก
รู้ไหมนะไอ้พวกเนี้ย
ไอ้เปิ้ลก็บอกเพราะว่าเป็นเกมเนี่ยอันนี้คือเกมไง ไวเกินไม่ใช่ว่าดีช้าเกินถ้าใช่ว่าดีนะ อันนี้ไม่ได้ลงตานี่นะครับ5 4 3 2 แหมการแหมการแหมการต้องลงแหมการต้องลง 2อันนี้ผมยังย่อมมือนะ 2 หมดเกี่ยวครับผมคนละกันกันครับ
ตกปลาต้องมีครีมนะฮะใส่ป้องกันแดดนะฮะ ตัวนี้เจ๋งมากนะฮะ Max Main มา เดี๋ยวเรามาดูกัน ใช้ไม่เยอะนะฮะ
2รีบครับรีบรีบรีบเดี๋ยวผมจะโละคะแนนคุณนะมันยังไม่มีคะแนนครับผม คุณต้อง
ลงสนามนะฮะนี่ฮะ Max Main ช่วยคุณได้ บอกมาเลย มีสองนะพี่
โอ้ย ไปขายนี่มึงเฮ้ย
สองที่ไหนให้ได้ดิกี้เห็นเหรอ
น้องท่าน
หนึ่งตัว
ครับตอนนี้ก็นะครับผม
เล็กใหญ่นับหนึ่ง
สนุกครับผมเล็กใหญ่นับหนึ่งหมดครับผม จะได้ไปมัดใหม่ก็ครับไอ้เก่งเปิ้ลกำลังมัดมาปิกมานะครับผม
น้องท่าน น้องท่าน
โอ้ปลา ยี่สกว่ะ
ฮะได้ยี่สกเลย
นั่น
ยี่สกเลยเฮ้ยยี่สกใหญ่ขึ้นเว้ยนะนั่นก็เต้านี่ให้ยังไม่ได้ถ่ายด้วยครับ <laughs> ลบข้อมูลมันเต็มลืมลบอ่ะ
ปลาตัวนี้ใหญ่นะฮะยี่สกฮะเริ่มให่ญ่นิดนึงนะฮะทุกทีก็2
นี
นิ้วนะครับ2 นิ้ว
ก็คือว่ายี่สกอ่ะเต้าบอเนี่ยเท่ากับกะโหเต้าบอกับเต้าบอพุ่นอ่ะ
น้องทาน
ดูอะไรยี่สกขึ้นมาจิกจิกจิกเลยเว้ย <coughs> ยี่สกน่ะตัวอันตรายที่จะปูดถ้าจะปูดหม้อเลยวะ
ยี่สกตัวที่2นะครับมาอีกแล้ว เด็ดจังเลย ถือว่าสวยนะครับ
เจอจระเข้ไซส์
น้องทาน
ที่ฝ่ามือขึ้นแหละ
ลบหน่อยไปหน่อย
การครับ
ลบสักห้าอ่ะ
โอ้เป็นหยังลบสองก็พอมันจะเป็นคนปุ้นตอนพวก
น้องนานมาอีกแล้วโอ้โหน้อย ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนลูก
เนี่ยใหญ่เริ่มใหญ่เว้ยกันนะยี่โซก็ขึ้นมายี่โซก็ใหญ่แล้วนะหมดแล้วยังปะนะ
ขึ้นมาก่อน แม่ ทาน
ป่าสังเขาว่าไทยยังมาได้ด้วยนะ
น้องทาน
ก็ม่วนก็มาเลยแน่
ถ้ามาทะเวก็ได้เป็น บ้านเราแล้วเด้อ
เอ๊ะลืมไปอยู่บ้านเราดีก็หา
นี่นะครับโอ้ไอ้เจ๋งเฮาทีมงานเดียวกันนะ
มาได้นะมาได้ครับมาก็ได้นะ
มาได้น้อยสุดละมาติดอันดับโบโลยโบยนะดูจากแต้มมันนะ
อีสมโต บ้านเราใจ
ตอนเนี้ยบ้านเราเนี่ยสุดท้ายแล้ว
ว่าไปเลยว่าไปเลย
เจ๊เว้ย บอกว่าอันนั้นอยู่อันดับห้าอันดับนี้เนี่ย คือแก้กับคนเดียวอ่ะ
ท่าน
น้องทาน ลุดข้างบนลุดข้างบนลุดข้างบนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวที่สี่ครับอีสก
นะครับผม กระเทิบกระเทิบมาใกล้ๆกันเลยนะครับ แต้มนี่มาใกล้ๆกันเลยครับผม เพราะจำนวนคนนะครับ ด้วยมันระบุด้วยจำนวนคนเลยนะครับผมจำนวนคนมันได้เปรียบนะฮะ3 ต่อ 2เนาะ แต้มเลยขยับเร็วนะครับ สวัสดีครับ ไอ้ แม็กกี้คนดีนะครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
มาสวัสดีไอ้อย่างกินหลอกไม่เหลือต่อวันเนี่ย
สวัสดีครับ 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 สวัสดี สวัสดีครับ ฟ้า
ปลาอันนี้ปลาอย่างครับบิ๊กโพนะครับผมเหมือนปลาบึกขนาดเนาะ
บิ๊กโพ โอ้นี่สวัสดี นี่คือสวัสดีบิ๊กโพครับผม สวัสดีบิ๊กโพครับ
อ๋อบิ๊กโพนะครับผมบิ๊กโพที่นี่ไซส์ใหญ่หน่อยนะครับผม
ครับผม
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ขึ้นเบ็ดครับ เก็บครับ เก็บครับ เก็บเบ็ดครับ พักครับผม
ตอนนี้นะครับก็
เอ้ย
ถึงเวลาพักแล้วนะฮะพัก
ดีน้อยอีกาจริงๆคือกำลังใจไอ้แขวนหน่อย
ก่อนนะฮะตอนนี้พักเที่ยงนะฮะ ตอนนี้พักกินข้าว
มั่นใจขนาดไหน
เพราะว่าหมดภาคเช้าไปแล้วนะครับ
ไม่มั่นใจสัก8
ตอนนี้ก็ปรึกษาหารือกันครับว่าจะตกยังไงนะฮะกับกติกาแปลกๆบ้าๆบอๆนะครับ
ขีดนี่ไปได้กะ สัก 5 ขีดโอ้โหครึ่งเดียว ได้
กติกาที่
ปักไฟจะได้ครับผมแต่ใจตรงพุทธใจตรงพุทธ
ผมยังงงเลยนะฮะว่ากติกา
ใจตัวสาราครับ
มีที่ไหนบ้างในโลกนี้นะฮะ
สารา
ได้เวลาอาหารกลางวันแล้วนะครับ ปาดโซ่ไออย่างพวกเนี้ย
หาได้น้อยหน่อย
มี แกงอ่อม โอ้ของทีเด็ด
โอ้บ่ได้แม่ตก
ลาบควาย
ลาบ ครับผม แมงมุนนับกว่า
โอ้ เออแมงมุม
น้ำเดี๋ยวได้
เฮ้ยตีนก็ไม่ล้างเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แมงมุนไข่ขางนับกว่า แมงมุนไข่ขางนับกว่า
โอ้
ตีก็ไม่ล้างนะ
วันนี้พี่ยิ่งจัดเมนูให้ใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ของตาคนร้อยของคุณไงผมบอกจะเสียงสักบาทอะ
ฮะ อ๋อ
ขอบคุณมากๆครับผม
มากิน ครับเอาหวดกันเตี้ยงแล้วเตี้ยงแล้ว
หยอกหยอกหยอกตึงแล้ว
สี่แห่งกำ
พักกี่ชั่วโมงไอ้ยิงพักกี่ชั่วโมง
เดี๋ยวก็เริ่มบ่ายโมงอะครับผม
ขอโทษ ตอนนี้จะเริ่มภาคบ่ายกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกติกานะฮะ
หลังเดียว
กติกาสนุกมากครับผม
ภาคบ่ายนี่คนสองหลังครับผม
โอ้เด็ดมากครับเด็ดมากเด็ดมากเดี๋ยว ไปดูกันนะฮะว่าภาคบ่ายกติกาจะเป็นยังไงโอเค ไปดูกัน
นักกีฬา พร้อมนะครับ เริ่มมัดครับผม ทีมละสองกันนะฮะ คนละ คนละ2กันนะครับผม
โอ้ยทีมละจุ
ทีมละสองกันนี่หว่า
ขอไร้เงี้ยงเหมือนเดิมนะครับผมบัตรจำกัดไม่จำกัดระยะนะครับคนละ2กันนะครับบัตรจำกัดระยะนะครับ
ซึ่งบอกว่า
ต้องมีนะครับคนละ2คันนะครับผม
ผมไม่รีบครับ
ต้องมีคนละ2คัน ใน3ตวัดใน4ตวัดนะครับผมคุณต้องเปลี่ยน
อีกอะ
เหยื่ออีก1คันนะครับผม คุณอย่าลืมนะครับผมถ้าคุณลืมปุ๊บผมลบคะแนน ของภาคบ่ายทั้งหมดนะครับผม
3 ถึง 4เนาะอีเนาะ หรือว่า 4
ก็ครั้งที่4ไงฮะถ้าคุณครั้งที่4คุณตวัดคันเดิมอยู่คุณก็จะโดนโละแต้มทั้งหมด เท่ากับ3ครั้งคุณต้องมาใส่เหยื่ออีกการหนึ่ง
ไม่ต้องเอาต้องตักเลย
การหนึ่ง ต้องใส่ที่คอตัวนะครับเพราะผมมีกล้องวงจรปิดของผมมีอยู่นี่ ผมจะคอย
ตอนนี้ ขึ้น ตัวสายเมนใหม่หมดแล้วนะฮะ ผมก็ แปลกมากนะฮะ เพิ่งเคยเห็นกติกา แบบนี้นะฮะ ที่เดียวในโลกครับผม อยากตกสนุกสนุกแบบนี้นะฮะต้องมาหาพี่ยิ่งครับ อุ้ยจะไป ตอนนี้คันแรกนะฮะเพิ่งเสร็จนะฮะ กับกติกาให้2คันนะฮะ คันที่2นะฮะจะเล่น ระยะ27นะฮะ ยี่ห้อไม่บอกครับอะไรไม่รู้ครับ เริ่มเกมช่วงบ่ายกันแล้วนะครับผม น้องท่าน
ตัวหน่อย ลูกสอง
จองมันกระตู้ละกินวะนี่แน่น่ะ
ตัวมันเลยคิดตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเตื้อ ตีเหย่ามันแบบ ได้
ลูกเขาทำอะยังลูกผมต้องตอบจากอย่างแล้วแซกไปเท่านู้นเนอะ
จะมีหัวไข่
หนึ่งเนาะ
น้องทานโอ้น้องทานก่อน น้องยิ่ง
ครับ ต้องใส่อาหารครับคุณจะใกล้จะไกลคุณต้องใส่อาหารครับถูกต้องครับผม
ตัวแบบเบสแฮ
มีการสั่นปลายน้ำด้วยเว้ยบื้อป่าเข้ามีว่ะ เทคนิคใหม่เว้ย
ไอ้ยิง
นะยิ่งอ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้น
ไอ้ยิง
แล้ว
เอาแล้ว น้องพาน น้องพาน ตอนนี้ก็การแข่งขันก็เสร็จหมดแล้วนะครับผมตอนนี้เริ่มเก็บอุปกรณ์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ลองดู ใครจะโดนทำโทษ ตามชมนะครับว่ากรรมการจะประกาศผลยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ครับ ผลรวมทั้งภาคบ่ายและภาคเช้านะครับของ4ทีมนะครับผม สะพายคันนะครับ122แต้มนะครับผมจากผลบวกผลลบเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้122แต้มนะครับ อร่อยรอรากนะครับผม ได้94แต้มนะครับผมบวกลบเรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านเราลุงลังนะครับผม113แต้มนะครับผม113แต้มนะครับ เคี่ยวน้ำนมนะครับผม บวกลบเรียบร้อยแล้วนะครับ121แต้มครับผม ผลสรุปคนที่ได้ที่1นะครับปัจจัยที่2นะครับ สะพายคันได้ที่1นะครับ122แต้มนะครับผม
แต้มเดียว
เย่
คนที่ได้อันดับ2นะครับ
ก็ไอเนี่ยตัวสุดท้ายใช่ไหมขึ้นมาเนี่ย
เคี่ยวน้ำนมไซโย
โกงอ่ะโกงอ่ะเนี่ยโกงอ่ะเนี่ย
หารอดแล้วหารอดแล้ว
เอาขึ้นมาเนี่ยโอ้ยขึ้นมาอย่างขึ้นมาอย่าง
หารอดแล้ว
โกงอ่ะเนี่ย
มาโกงครับก็ผมขึ้นรอบเรียบร้อยเดี๋ยวผมพอได้ครับผมมีหลักฐานทุกอย่างเลยครับผม ส่วน อันดับที่3นะครับผม113แต้ม คุณโดนมินหม้อนะครับผม บ้านเราลุงลังทีมนะครับผม
เย้
บวยนะครับผม คงหูชะตากรรมตัวเก่านะครับ
ยินดีด้วยนะครับนะ
สะพายคัน
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ
แอป หลิวเอ้ยอร่อยรอรากนะครับผม
ยินดีที่คุณโดนน้ำแข็งครับผมแค่โดนแค่มี
เย้
94 แต้มนะครับผม
หมอครับ
โอเค
ผม
94 แต้มครับ
ไอ้ยิงไอ้ยิง ไอ้ยิง
122แต้มนะครับ
ยินดีด้วยครับผม
ไอ้ยิง
คุณโดนนะครับผม
ยินดีด้วยครับผม ยินดีด้วยครับผมโอ้โหยินดีด้วยครับผม
นับผิดก่อนนับผิดก่อนนับไม่ฮะห่างกันแต้มเดียวนับไม่ฮะ
พี่เจครับยินดีด้วยครับผม เอาอันดับหนึ่งครับผม
แต้มเดียวบ่ได้
เอาอันดับหนึ่ง
ปัจจัยฮะปัจจัยฮะ
เอามานั่งนับแล้วครับผมมานั่งนับแล้วครับ
ปลาตัวเดียวอ่ะ
เย
หลักฐานผม้มีพร้อมครับผมหลักฐานผมมีพร้อมแล้วฮะ
ตะกี้ผมพูดสองรอบอ่ะเขายังไม่จบ
จดแล้วครับผมจดเรียบร้อยแล้วครับจดหมดครับผม
ทีมงานครับผมอร่อยรูรอราก
อันนี้เอาความไร้เดียงสาของจดเลยครับผมมีโก้งบะเมียอย่างแน่นอนครับ
หนาวครับวันเนี้ย หนาว
ไปได้ป่ะครับไป
ผม
หนาว
ได้ป่ะครับ
หนาวแน่
เรียบร้อยคุณโดน
หนาวแน่มะเร็งหนาวแน่
พวกคุณโดนโอเคครับผม ตอนนี้ก็ประกาศผลเรียบร้อยนะฮะ
บอกหัวครับ รถบาติดเจ้าตี้เจ้าตางหูเด้
ทีมงานที่ได้รางวัลที่1ก็คือเป็นทีมงานของสะพายคันนะครับผมแล้วก็
อ ถ้ามันจะพี่กับพี่บ้านก่อขอให้มันโละ
อีกทีมก็เป็นทีมที่ได้อันดับ 2ก็เป็น
รถมันลุมันลุมันแหลว แต่ตัวคนมาเป็นหยัง
ทีมใหม่นะฮะทีมใหม่ทีมฟันน้ำนม หัวหน้าทีมฟันน้ำนมเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยคนเก่งครับอยากได้ก็ตึงเก่ง
แค่ลูกทีมผมก็ชนะ
โอ้โห
ครับ โอ้โหเขาบอก
อันดับ 2ใช่ไหมครับอันดับ2ใช่ไหมฮะ
อันดับสองกันครับ
แล้วสำหรับ
จากการคำนวณผลเรียบร้อยผมโกงมาทุกเวททุกแนวครับผม
โอ้โหจัดมาแล้วใช่ไหมครับ
กะแล้วครับผม
สำหรับผมนะฮะอันดับ3ฮะไม่มีโดนทำโทษอะไรนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันอะไรต่อไป ก็โดนอยู่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูวิธีการโดนทำโทษนะฮะตอนนี้คือ
เอาปิดเลยลูก
เราเก็บของแล้วก็เดี๋ยวไป
เอานี่เอาถังสีส้มนี่
โดนบูชายันกันนะฮะเดี๋ยวไปดูที่เขาโดนทำโทษนะฮะโอเค
พี่หนึ่งมีระบาดนี่แก้หมดมันเข้าไปจังยิงเหรอเฮ้ย
เดี๋ยวไปกัน
ของสนามหนึ่งมาได้นะครับเขาจะมี2และ3และ4เข้าไปนะครับผม
นี่นะครับพี่เขากำลังอธิบายกติกานะครับของแต่ละแมตช์นะฮะ
สนามแต่ละสนามบทลงโทษเหมือนกันนะครับผม
ตอนนี้
สนามหน้าเจอ
แมตช์ที่1นะฮะ
VS นะครับผมเป็นแมตช์ไขว้กันนะครับเป็น10 ไฟ 10
ลงโทษคือ
ให้ผู้ที่ลงน้ำปะแป้งคนที่ได้ที่3นะครับผมอันนี้คือแป้งครับผม
อ้าว อ้าว
อันนี้คือแป้งนะครับผม
แป้งอ๋อแป้ง
ตายแล้ว
ครับผมแป้งครับ
ทีมไหนได้ที่3ก็ครับ
เอ้ไออย่างง้อลัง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 เนี่ย
อ๋อ
ไออย่างลุงลุงลังลังเนี่ยครับผมลุงลุงลังลังเนี่ยครับผมโอเคครับผม
บังคับผู้จาครับผมโอเคครับผม อันนี้บทลงโทษของทีมที่3นะครับ
ครับผม
แล้ว
อ่ะ
มีกี่คนก็มี
แต่งเติมกันได้ครับผมแต่งเติม
สองคนและสามคน
ครับผมอ่ะจัดการมาเลยมาเลย
สำหรับน้ำตรงนี้ก็เป็นผู้ที่ได้คะแนนอันดับ1นะฮะที่เขาประกาศเมื่อเช้านะครับ
ชุบน้ำมันมามีผลไง อย่างอี้มีผลขนาดครับผม
ผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าทีมไหนโดนนะฮะ
เอ้ ยยังหมูมอเตอร์นะครับคุณพี่
อ้าวแต่ตอนนี้คือ
มันจะมีน้องๆแถมหลายๆคนอยู่นะครับช่วยกันเติมครับผม
เขาทำโทษกันอยู่นะครับทำโทษกันอยู่นะครับ
มานี่คิงอ่ะมานี่
ฮะ
อ้าว
ไอ้นี่ก็โอ้ย
แค่ขนาดทุกฮะ
มานี่พี่ว่า
อันไหน
ไอ้นี่สมัยนะ
คิงกระโดด คิงกระโดด
ตายแล
นะครับ
้ว
ฮะ
ของไอ้แม็กนะครับ
ตายแล้วตาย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 
ลูกพี่ของไอ้แม็กของไอ้แม็กของไอ้แม็กครับผม
แปลง
ตาย
นี่นะครับผม
กิ้วเฮ้ยมาได้
โอ้โห
โอ
พี่
ไปแล้วครับ
้
เขาเห็นหน่อย
ขอโทษนะครับขอโทษครับ
ดู
ไอ้ที่แค้นผมขนาดเลยนะวันนี้นะ
ขนาดเลยล่ะ
อันนี้คือการลงแขกครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้ โอเคครับผม
โทษครับโอ้ผมมีที่ใส่แล้ว
โอ้ยอย่างนี้
เป็นการลงแขกนะครับ
เอาไปเขาไปเขา
มา
แบบเขาหน่อย
ลงแขกไปเลยครับผม
แต่ละคนนี้คงแค้นอ่ะคงแค้นน่าดูอ่ะ
ลงแขก
ขออนุญาตครับผม
ครับผมต้องครับ
อันนี้ลงแขกครับผม
ครับ
โอ้มันดำยังมาปอครับคอเคอกับตาได้ครับผม
ครับผม
เดี๋ยว
อันนี้คนหล่อนะครับแม็กแมนนะครับเจ้าของแม็กแมนเจ้าของครีมนี่ครีมสูตรใหม่ครับหมักหน้าหมักหน้าหมักหน้า
อ๋อนี่เป็นมากหน้ามากหน้า
อันนี้มักหน้าครับผมแต่ละคนมักหน้าพอหรือยังพอใจหรือยัง
ครับ
นี่เราวิเศษแล้ว
อันนี้พอใจกันหรือยังพอใจกันหรือยังครับผม
โอ้เนี่ยฮะน้ำใจละอ่อนมันดีครับผม
เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลยครับ นี่นะครับบทลงโทษของทีมที่ได้อันดับ3นะฮะ
ลงเรียบร้อยแล้วครับ
ผม
เอานะไอ้ต้องมีดมัน
เอาเอ็มยู
ติ๊กลงอะไร
บะหมี่ปานีครับผม
ปล่อยให้เปิ้ลวันนี้เป็นวันของเปิ้ล
มันโต้ตอบมาได้ครับโต้ตอบมาได้ครับ
ช่วยมาได้ครับผม
โต้ตอบไม่ได้นะครับโต้ตอบไม่ได้ครับโอ้โห
ยืนคู่ครับยืนคู่ครับ
คงแค่หน้าดูนะฮะเนี่ยฮะ
ไปพุ่นไปพุ่นพุ่น ขอ background นะครับขอ background นะครับ
แล้วผมจะเอา
ไอ้เจ๋งมาเจ๋งมา
แล้วผมจะเอาคืน
แล้วผมจะเอาคืนครับแล้วผมจะเอา
ขยับมาหน่อย ตั้งหลัง
ต้องมีเอาคืนครับต้องมีเอาคืน แค้น
ไอ้บักเก็ตชาเลนจ์ สายอะไรติ๊ก
อ่ะครับผม ต่อไป
เดี๋ยวไปดู อันอื่นนะฮะโทษอันอื่นนะครับ
ครับ
สำหรับทีมที่ได้อันดับหนึ่งนะครับผมยินดีด้วยครับผม
30ใจเย็นๆครับ2 นาที
โอเคครับผม ที่เห็นถอดเสื้อกันนะครับถอดเสื้อกันนะครับ ทีมที่ได้อันดับหนึ่งและทีมที่ได้ อันดับรวยนะฮะก็เดี๋ยวดูนะฮะ
อย่า มา2 นาทีครับ
พี่ที่รู้สึกไงบ้างครับผม
โทษคือโทษครับผม
รู้สึกดีใช่ไหมครับครับ
ออกนี่แล้วก็โดนลงให้เลยเนอะ
เริ่มจาก0-0นะครับผมเริ่มจาก0-0ครับผม
เริ่ม
ครับตอนนี้ไอ้เจ๋งเริ่มมาแล้วครับ
โอ้โห
พอดีอยู่ สบายสบายครับผมโอ้ย2 นาทีสบายสบาย
ต้องนั่งสมาธิให้มันได้เลยนะพี่
สบายสบาย
แต่ว่ามันโคตรหนาวเลยนะ
บรรยากาศสุดยอดครับผมยอม สนุกมาก เอาคนที่3ครับคนที่3ครับ น้องการครับ เนี่ยกึดนักนะกึดนักนะ
ครับผมไอ้การทีมสบายคันจะครบวันนี้
สะพายคันคนที่3ครับ
ท่วมคอสักหน่อยนะครับไอ้การ
คันสาผมแล้วพี่
มาถึงท่วมคอมาถึงผมครับ
พี่ล้างเกลือ เขาเหม็นคาวมามือแล้วล้างคาวสักหน่อย
โอ้ขาไปก่อนแต่เว้ย
9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
อ้าว
เอา
ไปแล้วครับสะพายคันครบ3คนเรียบร้อยนะฮะ
ตอนนี้เราต้องรอเติมน้ำแข็งนะครับน้ำมันเริ่มอุ่นแล้วครับ
นี่นะครับทีมอันดับหนึ่ง ทีมต่อไปครับน้องทีม อร่อยรูนะครับผม
โอ้ยตุ่มหนาวขึ้นขนาด
ก็แปลกหน้ากันนะ
โอ้ปาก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 สั่นดุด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 
ตอนนี้เพิ่มน้ำแข็งใหม่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมมาได้ครับมันได้เปรียบเสียเปรียบกันเกินไปนะครับผม
แปลกหน้ากันแน่จอยป่ะ
แต่เจ้าไปว่าจะลงเลยผม
เอาพี่ไอ้ยิงพี่ว่าจะลงนะ
ผมว่าถ้าคุณลง6 นาทีได้ผมก็จะลง6 นาทีได้เอาคุณอยู่ได้ก็6 นาที ไอ้นัด
อ่าครับ
อร่อยรูนะครับผมตะกี้นี่ไอ้ต้องหลิวล้อลากนะครับอันนี้ไอ้นัดอร่อยรู
มาแล้วครับผม
ไอ้นัดลงนะครับ วอร์มร่างกายก่อนครับวอร์มร่างกายขึ้นปรับสภาพหน่อยสักหน่อยครับ
โอ้ตกเอ้ย
เดี๋ยววอร์มร่างกายเดี๋ยวใจเย็นวอร์มร่างกายให้มันซึมซับความเย็นครับ
<laughs> โอ้ยอุ้ยอุ้ย
ให้มันซึมซับความเย็นนะครับผม
โอ้
ขนาดถ้าเอามือจุ่มบ่ เย็นเงา
แดงหมดเหรอนะ
จ่าย15 ขวดเอาไปอยู่นะอยู่นี่ไหน
มือแดงเลยน่ะ
อ่ะพร้อมยัง
ครับครับ
เอาหนึ่งสองสาม
ดู มือแดงตัวแดงหมดอ่ะ
เอาเฮ้ย
โอ
โอ้
้
ย
ยังมีเสื้อผ้ากันอยู่ยังแควนน้อย
อ่า
โอ้ อันนี้น้ำแข็งมันอยู่แล้วนะตะกี้นี่
แต่ 15ขวดนี่หมายแอนละ
น้ำแข็งนี่มันหอน
เสียงแน่นอน
ความรู้สึกเป็นยังไงครับตั้งลุ่มจะบอกว่าไง
ก็ยังไม่มาขึ้นเหนียวยังเหมือนครับ
5 4 3 2 1อ่ะขึ้นครับผม
โอ้โห
อ้าวคนสุดท้ายของทีมอร่อยรู
ตัวนั่นเองนะครับผมไม่ใช่ว่าแพ้นะครับแต่ ไอ้นั่นนี่เปิ้ลใส่เสื้อผ้าอยู่นะครับผม
อ้าวมา
นี่ครับนี่กำลังปรับสภาพร่างกายครับผม
ปรับสภาพร่างกายนะครับผม
โอ้ย มา
อ่ะเอาแล้วครับ
พร้อมยัง หนึ่งสองสาม โอ้อันนี้อาการหนักขนาดนะ
อ่า ต้องเป็นไงบ้างครับผม
เป็นยังไงครับไอ้ต้อง
โอ้สุดยอดครับ
คืนนั้นกับคืนนี้อันคืนนั้นกับวันนี้อันไหนเจ็บปวดอะไรกันครับ
มันนั่นอุ่นนมครับ
โอเคจบครับผม
จบครับผม
โอ
โอ้
้ ย2 นาทีผ่านไปนะครับผมสำหรับคนนี้โอ้โหอันนี้สภาพร่างกายเจ็บหัวเข่าอยู่แล้วนะครับเจ็บขาเจ็บปวดขาเป็นเกาคนนี้เป็นเกา เป็นเกาครับผมโอ้เตียวบอกออกครับผมใจเย็นๆครับผมต้องพยุงก่อนนะฮะต้อง
พี่ทำโทษไปยังไงก่อน
ฟินครับฟินในความโหดตกกะครับฟินครับคำเนาะ
โอ้โห
สุดยอดครับเจ๊ตำรา
ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นทั้งหมดเลยนะฮะ บทลงโทษที่ เราตกลงเอาไว้ในการแข่งขันนะฮะก็จบทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ได้รับโทษตามที่ตกลงกันไว้ตามกติกานะครับก็ อันดับหนึ่งและอันดับบ๊วยนะฮะเขาโดนหนักหนักหนักกว่าผมนะฮะผมก็โดนแค่นิดๆหน่อยๆนะฮะตอนนี้ก็ ล้างหน้าหมดแล้วนะฮะก็ เสร็จสิ้นแมตช์การแข่งขันวันนี้นะฮะก็ แต้มก็ตามที่ พี่ยิ่งประกาศนะฮะมันจะชนะกันไปนิดนึงหรือว่า ไม่ขาดกันเยอะนะฮะแต่มันอยู่ที่เทคนิค การ คำนวณนะฮะว่าใครจะคำนวณเป๊ะหรือว่า ได้ อันดับไหนนะฮะ ผมคิดว่าเนี่ยฮะมันลำบากมากนะครับ ที่พี่ยิ่งจัดแต่ละทีนะฮะ อันดับหนึ่งโดนทำโทษอันดับสุดท้ายโดนทำโทษอันดับสองรอด อันดับที่สามโดนทำโทษโอ้โห เดี๋ยวค้างอีก 3 แมตช์นะฮะ ที่แกจะจัดนะฮะ เดี๋ยวจะมีทีมงานเพิ่มมาอีกนะฮะ ในแมตช์การแข่งขันครั้งหน้านะฮะ โอเค สำหรับแมตช์นี้นะฮะ คลิปนี้นะฮะ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวมาตามชมแมตช์ต่อไปนะฮะ ที่ยังค้างอีก 3 ที่นะฮะ อีก 3 แมตช์นะฮะ ที่ยังค้างอีก 3 แมตช์นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็นที่จุดไหนและการลงโทษยังไงนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะ โอเค ขอบคุณมากๆ นะฮะ ที่ติดตามชม โอเค บ๊ายบาย